ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AutoPulse ที่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์ที่ครบครันที่สุดเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลที่ชัดเจนและละเอียดที่สุด วันนี้เราตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่จะพาคุณไปสำรวจ HTMSS 26T รถยนต์รุ่นใหม่ที่เปิดตัวในปี 2025 ซึ่งได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองทุกความต้องการของผู้ขับขี่ในยุคสมัยนี้ ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยและสมรรถนะที่โดดเด่น HTMSS 26T ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ สำหรับปี 2025 HTMSS 26T ได้รับการปรับปรุงอย่างสำคัญในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยว สง่างามและมีความสปอร์ตมากขึ้นโครงสร้างรถยนต์ยังถูกปรับปรุงให้มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ในส่วนของราคานั้นเริ่มต้นเพียง XX ล้านบาทซึ่งถือว่าเหมาะสมมากเมื่อเทียบกับความสามารถและฟีเจอร์ที่หลากหลายที่รถรุ่นนี้มอบให้ ในด้านเครื่องยนต์ HTMSS 26T มาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จขนาด 2.0 ลิตรที่มีกำลังสูงสุด XX แรงม้าเครื่องยนต์นี้ทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็วระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะทำให้การขับขี่ในทุกสภาพถนนเป็นไปอย่างราบรื่นและทรงพลัง นอกจากนี้รถรุ่นนี้ยังมีอัตราการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม โดยมีอัตราการใช้เชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ XX กิโลเมตร ลิตรในโลกความจริง ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้อย่างมาก ในห้องโดยสาร HTMSS 26T โดดเด่นด้วยความหรูหราและความสะดวกสบาย วัสดุคุณภาพสูงที่ถูกเลือกใช้อย่างพิถีพิถันให้ความรู้สึกพรีเมียมและน่าใช้งาน เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีเหมาะสำหรับการเดินทางไกล พื้นที่ภายในกว้างขวางพร้อมด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน อีกทั้งยังมีระบบ Infotainment ที่ทันสมัยด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด XX นิ้วที่รองรับการใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่คมชัดเพื่อความบันเทิงที่ยอดเยี่ยมตลอดการเดินทาง ในส่วนของความปลอดภัย HTMSS 26T ได้ติดตั้งเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัยที่สุดในตลาด ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคันที่ให้ภาพชัดเจน ทำให้คุณสามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือการเดินทางไกล สรุปแล้ว HTMSS 26T ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์แต่ยังเป็นคู่หูที่ตอบโจทย์ทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม ดีไซน์ที่โดดเด่นหรือเทคโนโลยีที่ครบครันหากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ผสมผสานความล้ำสมัยและความคุ้มค่า HTMSS 26T เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม AutoPulse เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ และเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ